มเอาพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังขณะเดียวกันนะการทำธุรกรรมต่างๆทางออนไลน์หลายคนบอกบางทีเนี่ยอ้าวโดนหลอกให้โอนเงินแล้วล่าสุดคุณผู้ชมธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีการออกมาตรการมาละต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะในการทำธุรกรรมต่างๆอ้าวต้องทำอะไรบ้างก่อนที่คุณจะมีการโอนเงินก่อนที่มีคุณคุณจะมีการถอนเงินนะเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาอย่างมากเมื่อวานนะคะหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีนโยบายเรื่องชุดมาตรการจัดการภัยธุรกิจทางการเงินหนึ่งในนั้นเป็นการยกระดับความเข้มงวดระบบยืนยันตัวตนขั้นต่ำด้วยการใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบข้อมูลอัตลักษณ์ทางกายภาพของลูกค้าเช่นอะไรเช่นการสแกนใบหน้าค่ะที่มีการยกตัวอย่างการโอนเงินมากกว่า
ครับ ครับ
ห้าหมื่น บาทจะต้องสแกนใบหน้านะคะส่วนมาตรการอื่นๆอย่างเช่นงดการส่งลิงก์ทุกประเภทผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล และงดส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญจำกัดจำนวนบัญชีผู้ใช้งาน Mobile Banking มีการแจ้งเตือนผู้ใช้บริการ Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งกำหนดเพดานวงเงินที่จะถอนหรือว่าจะโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมตามระดับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทโดยลูกค้าเนี่ยขอปรับได้ตามความจำเป็นและต้องยืนยันตัวตนอย่างเข้มงวดนะคะ
ขณะวันนี้นะครับทางธปท.พร้อมกับสมาคมธนาคารไทยและสมาคมสถาบันการเงินของรัฐร่วมกันแถลงข่าวมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงิน โดยคุณสิริธิดา พนมวรรณ ณ อยุธยาเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธปท.นะครับบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาภัยทางการเงินที่ประชาชนถูกหลอกลวงจึงยกระดับให้เรื่องนี้เป็นความเสี่ยงสำคัญที่ทุกสถาบันการเงินต้องดูแลและบริหารจัดการอย่างจริงจัง
อืม
แต่ปัญหาเรื่องของเงินหลอกเงินออนไลน์
ค่ะ
โอนเงินต่างๆเนี่ยมัน
อืม
มีมาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ
พักใหญ่ พักใหญ่
พักใหญ่ๆแล้วนะครับอ่ะ
นี่นะคะ
อย่างน้อยก็เป็นมาตรการที่ออกมาเดือนมิถุนายนใช่ไหม
อื
นะต้องสแกนใบหน้า
ม จำเป็นต้องสแกนใบหน้าให้มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น